ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับพวกเราอีกแล้วนะคะ รวมสินไทยค่ะ แต่วันนี้ค่ะทีมขายไม่ได้มาเพียงคนเดียวนะคะ เรามาพร้อมกับทีมช่างค่ะ ผู้ชำนาญงานในเรื่องของการบริการค่ะ งั้นไปพบกับทีมช่างได้เลยค่ะ
ครับพวกเราทีมช่างของรวมสินไทยนะครับ พร้อมให้บริการดูแลใส่ใจลูกค้าหลังการขายทุกพื้นที่ครับ
ครับ งานหนักงานเบาทีมช่างรวมสินไทยก็พร้อมใส่ใจให้บริการครับ
ครับเพราะรวมสินไทยมีทีม ช่างชำนาญงานประสบการณ์ที่ยาวนานพร้อมให้บริการครับ
รถก็เหมือนคนนะคะ ถ้าเราใส่ใจดูแลเขาดีๆ เขาก็พร้อมที่จะอยู่กับเราไปนานๆเลยค่ะ
ค่ะ ถ้าลูกค้าท่านใดมีปัญหาในการใช้งานนะคะ สามารถโทรติดต่อเข้ามาสอบถามได้ได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไหล่เรื่องการบริการค่ะ เบอร์โทรนะคะ ศูนย์ แปด แปด สอง เจ็ด เจ็ด หนึ่ง หก เจ็ด ห้า ค่ะ ศูนย์ แปด หก สี่ หก ศูนย์ เก้า หนึ่ง สอง ศูนย์ ค่ะ
ส่งฟรีถึงบ้านนะคะ ขอบคุณค่ะ